ก่อเหตุของสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงครับ ซึ่งในเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2559 ได้จัดกำลัง3ฝ่ายเข้าพิสูจน์ทราบในพื้นที่ดังกล่าวครับ สามารถตรวจพบแหล่งพักพิง ของสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงจำนวน 3 หลัง สามารถจับกุมสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้จำนวน 1 คนคือนายสมณีอารี และตรวจพบ อุปกรณ์ในการประกอบระเบิดแสวงเครื่องที่พร้อมใช้งานครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำลายความพยายามในการก่อเหตุของสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง เหตุการณ์ต่อไปครับเป็นการขยายผล จากเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 49 เมื่อมกราคม 59 นะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2559 ครับ ได้จัดกำลัง3ฝ่ายเข้าติดตามจับกุมนายอับดุลลอเซฟสามแม่ครับ และได้ขยายผลเข้าไปตรวจยึดฐานตรวจพบฐานปฏิบัติการครับในบนเขาในพื้นที่บ้านดาอาตำบลเชิงคีรีอำเภอศรีสาครสามารถตรวจยึดอาวุธปืน M16 ได้จำนวน 2 กระบอกครับ ซึ่งเป็นอาวุธปืนที่ได้มาจากปล้นมาจากกองพันพัฒนาที่ 4 และก็ยุทโธปกรณ์จำนวนหลายรายการครับ
หน้าได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดและจริงจัง โดยมีผลการปฏิบัติดังนี้ครับ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่มบ่อนการพนันในพื้นที่จังหวัดยะลา ได้ผู้ต้องหาจำนวน 53 ราย และอาวุธสงครามจำนวน 2 กระบอก อุปกรณ์การเล่นอีกจำนวนมากครับ เมื่อวันที่ 29 มกราคม ปิดล้อมตรวจค้นบ่อนการพนันอำเภอหาดใหญ่ ได้เงิน จำนวน 10 กว่าล้านบาทเศษและอาวุธสงครามจำนวนหลายรายการ สำหรับเส้นทางการเงิน ร่วมกับ บริษัท BNI อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งคาดว่าจะเป็น
ไม่ฟัง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในราช และคณะ ที่เคารพ กับผม ที่ได้กรุณาเดินทาง มาติดตามความคืบหน้า และมอบนโยบายในวันนี้
พิเศษบ้างไหมคะ
ก็ นโยบายให้ไปหมดแล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งพลเรือนตำรวจทหารในพื้นที่เนี่ยดำเนินการตามนโยบายของทางรัฐบาลและก็ทางกรมนไปได้ด้วยดี พื้นที่มีความสงบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น ประชาชนให้ความร่วมมือในการแจ้งเบาะแส แล้วก็ร่วม
เน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมคะในครั้งนี้
เน้นย้ำก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงอย่าให้เจ้าหน้าที่ประมาทแล้วก็อย่าสร้างปัญหาให้เกิดในพื้นที่จริงอยู่ตอนนี้มีบุคคลกลุ่มคนเล็กๆไม่ถึง 2% ในพื้นที่ทั้งหมดพยายาม เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวตัวเองครับแต่ว่าทางกรมนภ.4 ส่วนหน้าสวตตามจะร่วมมือกัน แล้วก็ ประสานความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นหลักให้เห็นว่า เจ้าที่บ้านเมืองเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยไม่ทอดทิ้งแล้วก็ ปัญหาต่างๆเนี่ยเราช่วยกันแก้ไข ไม่มีการ มาทำร้ายประชาชนเหมือนกับที่ผ่านๆมาประชาชนเดือดร้อนตรงไหนมาแจ้งเจ้าที่ได้เราช่วยแก้ไขทุกเรื่อง
ค่ะเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนที่ท่านเคยเน้นย้ำเอาไว้ได้มีการ สั่งงานอะไรเป็นพิเศษไหมคะในคราวนี้
ตอนนี้ก็ให้ที่ผมสั่งการไปแล้วนะให้ไปดูเรื่องบัญชีครัวเรือนเพราะว่าที่ไปดูเนี่ยไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรเขาหรอกผมอยากจะให้ไปดูว่าในบ้านเขาเนี่ยมีรายได้เข้าบ้านมากไหมถ้าเกิด ไม่มีหรือมีน้อยเนี่ย เราจะได้ไปช่วยเหลือเขาในการที่จะส่งเสริมอาชีพก็ตามหรือในการที่จะพา คนในครอบครัวไปหางานทำเพื่อให้มีรายได้เข้ามาในบ้านมากขึ้นเท่านั้นเองครับ
ท่านคะโครงการประชารัฐร่วมใจสร้างอำเภอสันติสุขที่ทางกรมนภ.4สามารถดำเนินการอยู่ในขณะนี้ท่านคิดว่าจะเป็นแนวทางหนึ่งในการหนุนเสริมการสร้างความสันติสุขในพื้นที่ได้อย่างไรบ้างคะ
ถามซะเร็วนะ ฟังแทบไม่ทัน
โครงการประชารัฐร่วมใจสร้างอำเภอสันติสุข
โครงการนี้เป็นโครงการที่ทำทั่วประเทศทางทัพภาค 4ก็ทำได้ดีนะครับร่วมกับสวตซึ่ง ทางประชาชนก็เข้าใจนะเข้าใจ มันจะร่วมกับแผนของ ในการที่จะบูรณาการต่างๆในส่วนของกรมภาค 4ที่จะทำให้พื้นที่นี้มีความสงบคือเราต้องการเห็นพื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ชายหาดสวยนะ แล้วก็วัฒนธรรมดีงามเยอะเส้นทางไปเบตงก็ตามเนี่ยสวยงามมากอยากให้ประชาชนในพื้นที่อื่นเนี่ยมาลองท่องเที่ยวดูว่าในพื้นที่เนี่ยเขามีดีทั้งวัฒนธรรมทั้งสินค้าทั้งโอท็อปเนี่ยนะขอให้ลองมาดูนะในพื้นที่ช่วยเราช่วยกันทั้งประเทศ พอ